วิธีเปลี่ยนบัญชีรับเงินจากธนาคารหนึ่งมาอีกธนาคารหนึ่ง พี่น้องคนไหนเข้ามาเห็นคลิปนี้แล้ว ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถแชร์แบ่งปันไปให้พี่น้องมือใหม่ที่ยังบ่ทันได้ฮู้ ฮู้นำเด้อจ้าเด้อ การที่เฮาไปตั้งค่าบัญชีรับเงินเนาะ เป็นธนาคารที่มันโอนยากนะพี่น้อง ระบบ Facebook โอนเข้ามาแล้ว มันรับเงินยาก เฮาก็สามารถเปลี่ยนบัญชีรับเงินไปเป็นธนาคารที่มันว่ารับโอนได้ง่ายๆ เนาะ อย่างเช่นยายส้มเนาะ อยากเปลี่ยนจากบัญชีธนาคารสีเขียวมาเป็นบัญชีธนาคารสีฟ้า ยายส้มสิเปลี่ยนแบบใดเนาะ เดี๋ยวนี้ระบบ Facebook เพิ่นให้เฮาสามารถเปลี่ยนบัญชีรับเงินได้จ้าเนาะ มื้อนี้ยายส้มก็เลยเอาเทคนิคนี้ เอาวิธีนี้มาแบ่งปันให้พี่น้องมือใหม่ที่ต้องการอยากเปลี่ยนว่าเปลี่ยนแบบใด ตั้งค่าแบบใดเนาะ แล้วระบบเพิ่นจะระงับเราเป็นเวลา 5 วันเพื่อตรวจสอบบัญชีของเฮาว่าเป็นบัญชีเฮาจริงบ่ เป็นชื่อเฮาจริงบ่เนาะ พยายามใส่ชื่อ ใส่นามสกุลให้มันถูกต้องตามบัตรประชาชนเฮาเด้อจ้าพี่น้อง แล้วบัญชีธนาคารต้องให้ถูกต้อง แล้วก็สวิฟต์โค้ด เดี๋ยวนี้การที่เราเพิ่มบัญชีใส่บัญชี พี่น้องก็คือสิรู้ว่าสวิฟต์โค้ดเอามาแต่ไส เฮ็ดแบบใดเนาะ กะทุกธนาคารจะมีสวิฟต์โค้ดเนาะ มื้อนี้ยายส้มก็จะพาพี่พาน้องไปเฮ็ด พาพี่พาน้องไปทำเนาะจ้าเนาะ บ่ให้เสียเวลา ไปเบิ่งไปเฮ็ดกันเลยจ้า
พี่น้องกดเข้าไปที่แดชบอร์ดมืออาชีพเลยจ้า แล้วให้ไปเลื่อนหาคำว่าเครื่องมือจ้า พอพ้อแล้วให้พี่น้องกดเข้าไปที่ยอดเงินที่ได้รับจ้า จิ้มแล้วกดเข้าไปที่ฟันเฟืองจ้า พอกดเข้าไปฟันเฟืองแล้วพี่น้องจะเห็นรูปบ้านบ่ แล้วก็ชื่อเฮา กดเข้าไปหม่องหั้นเลยจ้า แล้วก็กดเข้าไปอีกจ้า รูปบ้าน แล้วก็จะเป็นวิธีเปลี่ยนเนาะ กดเข้าไปที่ 100 จ้า 100 เหรียญ แล้วเลื่อนลงไปจ้า ให้เลือกไปที่ประเทศไทยเด้อจ้า แล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลเฮาเป็นภาษาอังกฤษ เลื่อนลงไปเนาะ ใส่สวิฟต์โค้ดธนาคารที่เฮาต้องการนำมาใส่เนาะ ยายส้มก็จะใส่สวิฟต์โค้ดลงไปจ้า พอพี่น้องใส่สวิฟต์โค้ดแล้ว ให้พี่น้องไปทำการใส่หมายเลขบัญชีจ้า พอเฮาใส่หมายเลขบัญชีแล้ว ให้พี่น้องอย่าเลือกเพย์พาวเด้อจ้าเด้อ ให้เลือกไปที่ลิงก์บัญชีรับเงินจ้า พอกดไปที่บัญชีรับเงินแล้วแล้ว ระบบกะเป็นการเรียบร้อยการเปลี่ยนบัญชีธนาคารเนาะจ้า ระบบก็จะระงับบัญชีเฮาไว้ 5 มื้อ ถึงจะคืนการตั้งค่าเฮามาจ้า
เป็นจั่งใดจ้าพี่น้อง เข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วเนาะ กะลองไปเฮ็ดลองไปปรับเปลี่ยนเบิ่งเด้อจ้าเด้อ พยายามเนาะ ค่อยๆ เฮ็ดเนาะ อย่าฟ้าวเนาะ คนที่เคยตั้งค่ารับบัญชีรับเงินมาแล้ว แต่อยากเปลี่ยนเด้อจ้าเด้อ อันนี้คือเป็นวิธีเปลี่ยนจากธนาคารหนึ่งมาธนาคารหนึ่งเด้อจ้าพี่น้องเนาะ มื้อนี้ยายส้มก็จะลาพี่ลาน้องไปซะก่อน พ้อกันใหม่มื้อหน้า สวัสดีจ้า